สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับจอม RPC ทุกคนสำหรับวันนี้ใครกำลังตามหารถกระบะใหม่ๆ สวยๆ ทุกคนเลขไมล์ไม่ถึง 10,000 วันนี้พามาแล้วกับเจ้า MG EXTENDER ตัวนี้นะครับเป็นตัว 2.0 Grand D นะครับทุกคนเนาะเป็นตัวหน้าใหม่แบบนี้เลย เลขไมล์รถคันนี้ไมล์ไม่ถึง 10,000 กิโลทุกคนบอกเลยว่าสภาพรถโคตรใหม่โคตรสวยดูภายในคันนี้กันดีกว่าบอกเลยว่าอย่างใหม่นะครับภายในนี่คือกลิ่นเบาะนี่อย่างเหมือนป้ายแดงเลยเนาะนี่นะครับเป็นตัวเกียร์ manual เนาะคันนี้นะครับนี่ใครกำลังตามหารถกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ manual อยู่ มาดูเจ้าคันนี้ได้เลยทุกคนขายถูกๆนะครับ300,000กว่าบาทเท่านั้นนะคันนี้นะครับนี่บอกเลยนะทุกคนเนาะออกรถกับทางเราก็ไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ 6,000 ถึง 7,000 เท่านั้นนะแล้วแต่เครดิตของตัวลูกค้าเลยนะครับสภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะ หากใครนะครับที่กำลังตามหารถอยู่รีบเข้ามาดูรถตัวนี้ได้เลยทุกคนบอกเลยว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้นสภาพใหม่แบบนี้หากใครสนใจก็เดี๋ยวติดต่อเข้ามาเบอร์ข้างล่างตัวนี้นะครับและใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ